ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หน่อยนะคะ จากศูนย์เมทัลชีท BlueScope Petchaboon นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่หน่อยนะคะจะมาแจ้งนะคะข่าวดีสำหรับลูกค้านะคะที่เป็นลูกค้าของ BlueScope นะคะข่าวดีอะไรนะคะ พี่หน่อยแนะนำแบบนี้ค่ะ BlueScope แซคครูนะคะมีการเพิ่มนะคะการรับประกันนะคะ จากที่เคยรับประกันนะคะไม่เกิดปัญหาสนิมนะคะจะอยู่ที่ 12 ปีนะคะคราวนี้นะคะเพิ่มนะคะการรับประกันไม่เกิดปัญหาสนิมนะคะเป็น 15 ปีนะคะ ส่วนในเรื่องของการรับประกันเรื่องสีไม่ซีดจางนะคะ จากที่เคยรับประกันอยู่ที่ 5 ปีนะคะ ก็เพิ่มนะคะการรับประกันสีไม่ซีดจางนะคะเป็น 8 ปีนะคะ ส่วนมอกก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ BlueScope แซคนะคะสี zinc นะคะ 303540 นะคะ จากที่เคยรับประกันนะคะไม่เกิดปัญหาสนิมนะคะ 10 ปีนะคะ ก็เพิ่มเป็น 12 ปีนะคะค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สงสัยนะคะเรื่องข้อมูลนะคะของผลิตภัณฑ์ BlueScope นะคะก็สามารถสอบถามพี่หน่อยได้นะคะ หรือไม่นะคะก็ add ไลน์มาที่นะคะ Line @สมศักดิ์นะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ